สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผม ความคืบหน้านะครับของ เจ้าตัว เลื่อยวงเดือนนะครับไร้สายนะครับมินินะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมือผมนะครับ ดูขนาดของตัวมันก่อนนะครับคร่าวๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้ผมลืมไปนะครับผมรีบทำนะครับผมจริงๆผมต้องทำรางสไลด์นะครับผมรางสไลด์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับอาจจะใช้ trimmer นะครับ ดันเป็นรางเซาะร่องไปนะครับผม trimmer เซาะร่องทำรางนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับผม ในเรื่องของโต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาดูด้านในนะครับ ก็คือโดนเข้าแล้วนะครับผมที่ผมยิงตะปูไว้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ S775 นะครับผมตามสภาพเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพลิกมาให้ดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุ๊บลมตามเคยนะครับเป็นจุ๊บลมนะครับ เป็นจุ๊บลม จุ๊บลมมอไซค์นะครับผมตัวจับตัวนี้นะครับแล้วก็ลองแหวนเข้าไปนะครับ4ตัวนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผมจุ๊บลมมอไซค์นะครับผมนี่เบอร์12นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับชัดๆนะครับผมเป็นจุ๊บลมมอไซค์นะฮะ เดี๋ยวหาว่าผมลอกนะครับผมจริงๆนะครับผมเป็นจุ๊บลมมอไซค์นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ลองแหวน2ตัวนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ กล้องโฟกัสเลยนะครับผมเดี๋ยวจะให้มาดูด้านหน้านะครับ เราก็จะมาดูด้านหน้ากันนะครับ แต่จริงๆเราจะตัดด้านนี้นะครับ จริงๆจะตัดด้านนี้นะครับดันไปนะครับ จริงๆผมต้องเซาะร่องตรงนี้นะครับสองฝั่งนะครับผม ก็เพื่อที่จะดันไม้ดันนะครับผมก็คือไม้ดันไม้ตัวดันให้มันตรงนะครับเวลาเราตัดไม้นะฮะ ก็เพื่อให้มันตรงนะครับไม้ที่เราตัดมันจะได้ตรงหน่อยนะฮะอันนี้ก็ตามสภาพนะครับผมก็ตามนี้เลยนะฮะ ก็นี่นะครับผมอ๋ออันนี้มันอาจจะไม่ตรงนะครับนี่ผมก็หมุนไปให้ดูเลยนะครับ คือใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง เปิดสวิตช์ใช้งานให้พี่ๆได้ชมกันนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับผม แล้วก็ถ้าแบบรักเลยก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสภาพโต๊ะคร่าวๆนะไปตรงนี้ จริงๆผมอยากจะใส่สวิตช์ตรงนี้นะครับแต่มันไม่ค่อย work นะเวลาเราตัด ก็อาจจะใส่ตรงนี้แหละ นะครับจริงๆผมจะ มันมีสองทิศนะครับความคิดผมสองด้านนะ ก็คือ จะใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวต้องมีไม้กระดานแปะตรงนี้นะครับผมอาจจะใส่สวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ ก็อาจจะ มีชั้นนะครับมีเกะ2เกะนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเกะเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยออกแบบกันอีกทีนะครับวันนี้ทำสดนะครับไม่ได้ออกแบบอะไรเลยนะครับผมคิดได้ทำได้นะครับก็เลยทำเลยนะฮะก็ สภาพก็ออกมาตามที่เห็นนะครับผม นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับตอนนี้ยังรีวิวตัวเต็มไม่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่งทำเสร็จนะครับนี่ก็เป็นเวลา ตี 2:47นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ตี 2:47นะครับผมเพิ่งจะทำเสร็จนะครับผมข้างบ้านก็คงจะด่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็ทางนี้ทางนั้นก็ช่างเขานะครับผมผิดเองนะฮะ ก็คือผมเพิ่งเลิกงานมาตอนเที่ยงคืนครึ่งนะฮะก็ความเซียนนะครับของมาถึงแล้วนะฮะมีไม้มีอะไรก็อยากจะทำนะครับผมแล้วก็อยากจะลงคลิปให้พี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ต่อสวิตช์นะครับสายจากมอเตอร์นะฮะผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะลอง test ใช้งานให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เสียบอันนี้จะเป็นตัวไร้สายนะครับจะมีแบตเตอรี่ในตัวนะฮะ พี่ๆพอจะเห็นใบหมุนนะครับ เดี๋ยวสังเกตใบนะครับ อันน่ะ ใบหมุนตรงมากนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูใบนะครับ ดูใบไม่ต้องไปไกลนะครับดูแค่นครปฐมก็พอนะฮะผมอยู่นครปฐมนะครับ นี่นะครับผมตามสภาพเลยนะครับใบตรงเป๊ะ นะครับมันอาจจะไม่ตรงเพราะกล้องนะครับนี่เห็นไหมครับพี่ๆใบตรงเป๊ะเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะมารีวิวตัวเต็มที่ทำเสร็จแล้วนะครับก็ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ เดี๋ยวผมจะหาวิธีนะครับ ติดตั้งนะครับผมให้สามารถที่จะ ติดตั้งง่ายก็คือ สามารถที่จะเสียบนะครับเสียบเข้าไปนะครับผมเฉยๆเหมือนหินเจียไร้สายนะฮะ ก็เสียบเข้าไปนะครับเป็นแบตของหินเจียตัวนี้นะครับผมก็ อาจจะเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับอาจจะทำฐานนะครับ ฐานรองนะครับผมแต่อาจจะ ไว้ตรงไหนสักที่นะครับวันนี้ผมยังหามุมไม่ได้นะฮะ ก็อาจจะ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับผม แล้วตรงนี้ก็ปิดเอานะฮะก็แค่ดันเสียบเข้าไปนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เวลาเราจะกดเราก็แค่กดออกอย่างนี้นะครับกดเหมือนปกติเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าพี่ๆท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่ๆผมจะได้มี อะไรมาแบ่งปันก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผมก็ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวฝาก ติดตาม EP ต่อไปนะครับ แล้วอาจจะมี EP หลายๆ EP นะครับผมก็ทำไปเรื่อยนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะมาทำสว่านให้ชมนะครับ หลังจากโต๊ะเลื่อยวงเดือนตัวนี้เสร็จสิ้นนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อาจจะทำสว่านนะครับ อันนี้ที่ผมจะทำเก๊ะก็ไว้เก็บเครื่องมือนะครับ อย่างที่ได้บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ งานไม้พอใช้ได้ไหมครับพี่ๆก็พอได้นะ อันนี้ถังลมตัวที่ยิงนะครับ ตัวยิงนะครับผม ตัวยิงนะครับ นี่นะครับผม ตัวยิงแม็กนะครับ พี่ๆดูรอยแม็กนะครับผม แม็กจมไหมครับ ให้กล้องโฟกัสสักนิดหนึ่งนะครับผมแม็กจมนะครับผม จมทุกตัวนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับปืนลมนะครับ ปืนลมก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ กระทิงหรืออะไรสักอย่างนะกระทิงนะครับผม รุ่นนี้นะรุ่นเล็กหน่อยนะก็ปั๊มลมก็จะเป็นตัวนี้ที่ผมได้รีวิวได้ทำไปนะครับก็ใช้ได้นะครับยังอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้ไว้เดี๋ยวจะมารีวิวการใช้งานนะครับปั๊มลมใช้ได้จริงหรือใช้ไม่ได้จริงนะพี่หลายๆคนบอกว่าใช้ไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยผมก็ได้ความคิดอีกอย่างแล้วก็คือ เนี่ยเดี๋ยวผมจะซ่อนในปืนลมตัวนี้เข้าไปข้างในนะเพราะว่ามันพอดีกันเลย นะครับก็คือว่ามันพอดีเลยมันสามารถที่จะเก็บได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูก่อนว่ามันจะเก็บฝั่งไหนดีนะครับผมเพื่อที่จะไว้เก็บด้านล่างนะครับ ของพวกนี้จะเป็นของมินิทั้งหมดนะครับปั๊มลมก็เป็นปั๊มลมจิ๋วนะครับผม DIY ทำเองนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าพี่ๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับวันนี้ก็สวัสดีครับ